ไปเดิมพันนะพี่
เออ Secret vs Secret
พี่พี่ต่อยหรอ
ไม่กูดูโทมัสต่อย
ไม่
มาเลขอะไร
เออเงียบเลยเงียบเลยมันจะต่อยละไอ้มันปิดหูไปไป
ไม่ต้องไม่ต้องเปิดหูอย่างเงี้ยแหละ
โดนซะ
หกหกแปด
นำอยู่มัด
หกสี่อยู่ สวย
นำอยู่น้อง
อุ้ย
สี่แปดแล้ว
สาวพังเลย
เย็น
ใจเย็นสวย สวย
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบสามมัด อีกสองมัด
สามมัดสามมัดสามมัด มาเดียว
อีกมาเดียวมาเดียวสวย
สวยสักเล่นกี่วิน
มองดวงจันทร์บนฟ้าน้ำตาก็ไหลขึ้นมา เห็นภาพเธออยู่บนนภาคงไม่มีทางจะได้เธอมา
สามสอง
เรามันไม่มี
เหลือยี่สิบแปดยี่สิบสี่ยี่สิบ
ดวงจันทร์จันทร์จะไว้ฉันควรจะทำเช่นไร
สวย
ฝากจะช่วยกระซิบคนที่อยู่แสนไกลก็ในเมื่อความจริงฉันไม่มีวันได้ครอบครองฟังฉันหน่อยได้ไหมโอ้ดวงจันทร์ฉันขอวอนทำได้เพียงอิจฉาคนที่ได้นอนกอดเธอก็คงจะมีพร้อมทั้งเงินทองและเลิศเลอ
ยี่สิบแปดแล้ว
ยิ้มถึงน้ำตาที่เห็นเธอมีความสุขเหมือนฝันในยามนิทราอย่าได้มีใครมาปลุกได้รักเธอในความฝันก็พอถึงแม้ว่าฉันต้องปวดร้าวอีกสักเท่าไรก็ยอม แม้เนิ่นนานแต่จะไม่เปลี่ยนไป
มันแล้วหกสี่
มองดวงจันทร์ไม่ไปไหน อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวันวอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยลงไป อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวันวอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยลงไป ไป ดวงเดือนทั้งสาดแสงแวววาวระยับตาทุกวันฉันอธิษฐานขอให้แสงนั้นลับลา เธอก็เหมาะสมกับคนที่ควรคู่เธอได้แต่บอกตัวเองกับความจริงที่ต้องเจอเป็นแค่คนเดินดินกินข้าวแกงไม่มีปัญญาไปหาแหวนเพชรให้ใครมีเพียงความจริงใจเท่านั้นที่มอบให้ไป
ถอนไป
เกิดใหม่กี่ครั้งก็คงไม่ดีเหมือนเขาจะมีบ้างไหมและใครสักคนที่จะรู้สึกเหมือนเราแล้วจะเป็นไปได้ไหมถ้าหากไม่มีดวงจันทร์เพราะฉันคิดถึงเธอในทุกๆครั้งที่เห็นมัน
ยี่สิบอ่ะยี่สิบ
พยายามจะลืมแต่มันก็ทำไม่ได้ให้ร้องไห้สักกี่ครั้ง
สองมัด มาเดี๋ยว
กูต่อยมันเป็นตัวเองเลยกูไม่อยากต่อย
ได้รักเธอในความฝันก็พอถึงแม้ว่าฉันต้องปวดร้าวสักเท่าไรก็ยอม แม้เนิ่นนานแต่จะไม่เปลี่ยนไปนั่งมองดวงจันทร์ไม่ไปไหน
สวยมาเล่นเอา น้ำห้าหมัด ยี่แปดยี่สี่ ปั๊มเลยชนะ สามหมัดสองหมัดหมัดเดียว
ถึงมันจะไม่มากเท่าไรแต่ฉันมีแต่เธอก็ไม่ได้ให้ใครฉันจะทำให้รักเรามันร้อนมันก็ไฟก็จะสายก็พอจะไม่ขออะไรรู้ดีทำเธอร้องไห้อยู่บ่อยๆทำเธอน้อยใจบางทีก็น้อยและฉันยังรอในวันที่เราจะเจอกันบางกูเรียนชาย I love you every day รวยเมื่อไรฉันก็พร้อมที่จะไปเพื่อนในดิสเรียกกูว่า เจ เจ Make a song in the holiday จะ make friend แต่ว่าฉันอยาก make fan นะสาวผมทองมาพักกับเดสแดงไม่ได้มี บี เอ็ม มาพักกับรถแรงเธอจะนั่งไหม
ใส่จบ จะได้ไม่
ยิ้มทั้งน้ำตาที่เห็นเธอมีความสุขเหมือนฝันเมื่อยามนิทราอย่าได้มีใครมาปลุกได้รักเธอในความฝันก็พอถึงแม้ว่าฉันต้องปวดร้าวอีกสักเท่าไรก็ยอม เป็นแค่คนเดินดินกินข้าวแต่ไม่มีปัญญาไปหาแหวนเพชรให้ใครมีเพียงความจริงใจเท่านั้นที่มอบให้ไป เกิดใหม่กี่ครั้งก็คงไม่ดีเหมือนเขาจะมีบ้างไหมและใครสักคนที่เธอรู้สึก
เออ สวย มาเล่นมุมสองน้อง นำนำแล้ว
เตน
เย็นเออได้อยู่
สิบสองแปดสี่ มาเดียว
สวยแค่นั้นแหละห้าร้อย
ห้าร้อย